มีใครเคยกินทุเรียนหลงลับแลบ้างครับ เขาบอกว่าตูดมันฉีกแบบนี้มันก็ไม่ขมจริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้แม็กซ์สดจากสวนจะขับรถไปถึงอุตรดิตถ์ไปพิสูจน์ให้ทุกคนดูกันครับว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่า มันไม่ขมจริงหรือเปล่า หลงลับแลทุกคนมีใครเคยกินทุเรียนหลงลับแลบ้างฮะ ตอนนี้เราอยู่อุตรดิตถ์นะพี่เขาบอกว่าอ่าถ้ามาอุตรดิตถ์ต้องลองหลงลับแลนี่น้องจำได้ด้วย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ จัดมาพี่หลงลับแลครับโลเท่าไหร่นะ
สามร้อยค่ะ
นี่สามร้อย
โลละสามร้อยนะเขาบอกอร่อยมากนะฮะ เดี๋ยวเราต้องลองครับ ลองก้านยาวมาแล้ว หมอนทองหมอนทองอะไรลองหมดแล้ว เหลือหลงลับแลนะฮะ เป็นทุเรียนที่เรายังไม่เคยลอง จัดเลยครับพี่ เอาลูกที่พร้อมกินเลย เอาเนื้อที่พี่ว่าอร่อยที่สุด จัดมาเลยฮะ อร่อยจริงหรือเปล่านะ ถ้าอร่อยเดี๋ยวทุกคนตามมาได้เลยนะ
อร่อยมากพี่ นี่ รู้สึก
อ่ะ
เข้ากิน
ลูกเขาน่ารักมากนะหลงลับแลนี่ฮะ ดูดูดิโหดูภูนะ
ลูกนิดเดียว
อวบมาก ใช่เอาลูกมันไม่ค่อยใหญ่หรอครับ
สองลูก ไม่ค่อยใหญ่พี่ถ้าพี่ไปกินที่ไหนอ่ะ ถ้าเกิดว่าลูกมันใหญ่แล้วที่นี่เม็ดมันใหญ่มันไม่ใช่หลงลับแล
อ่า อ๋
ค่ะ
เนื้อเนื้อความ
อ
เนื้อ
พิเศษของเขาจะเป็นยังไงครับ
ความพิเศษของเขามันจะเนื้อละเอียดหวานมันเม็ดลีบไม่มีกลิ่น เนื้อไม่เป็นเส้นเลย
เห็นเขาว่าเม็ดมันจะอ่าภูมันจะลีบเล็กแต่สุกจนแตกก็จะไม่ขม
รีบ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
สุกจนลูกแตกจนเหลืองแล้วมันก็จะไม่ขมนะฮะเออแล้วเนื้อมันจะเหนียวละมุนมาเดี๋ยวเราต้องลองแหละ
ใช่ ใช่ กินแบบเนื้อมันครีมครีมเลย
ครีมนะฮะจัดมาครับ อันนี้กิโลนะครับ
อันนี้โลครึ่งค่ะพี่
โลครึ่ง
สี่ร้อยห้าสิบบาท
โอเค ดูดิดูสิอือหือ
น่ารับทาน
กินทุเรียนบ้างดูนี้
อันนี้ปลูกเองไหมครับ
อันนี้ปลูกเองก็มีค่ะแต่ช่วงนี้รับเขามา
ผมขอดูเนื้อกันนะฮะ หลงลับแลนะครับ เนี่ย เห็นปะนี่คือสุกจนเหลืองแล้วนะครับ แต่ดูดิ
ไม่เละเลยเนาะ
ไม่เละครับ เนื้อเขายังมีความแบบเป็นเป็นเส้นอยู่ แล้วก็เม็ดเล็ก ครั้งแรกกับการกินหลงลับแลฮะ เอาลองชิมนะฮะหนึ่งสองสาม
นี้
เฮ้ย กลิ่นมันหอมมาก
กลิ่นหอมพี่ไม่ไม่
กลิ่นมันหอม
มัน
ไม่เหมือนหมอนทอง
ไม่เหมือนหมอนทองเลย
ไม่เหมือนชะนี ไม่เหมือนก้านยาวอ่ะ มันหอม แล้วมันเนื้อมันครีมมี่ครับ ตรงผิวเขาเห็นไหม มันจะตึงๆอย่างเงี้ยดูดิ นี่ขนาดสุกจัดแล้วนะ แต่ไม่เละ มันจะครีมมี่ครีมมี่ มันหอมมาก มันหอมแบบบอกไม่ถูกอ่ะหืมเม็ดคือเขาจะลีบอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอร่อย อร่อยมาก
ถ้าเกิดว่าเม็ดใหญ่มันจะ ไม่ใช่หลงลับแล
อื้อหือ
แต่ถ้าเกิดว่าเจอเม็ดใหญ่หลงลับแลจริง มันก็เป็นช่วงปีแรก
ดูดิเม็ดเล็กมากครับตอนนี้ตากล้องกลืนน้ำลายอ่ะ <laughs> อืมอร่อย นี่ทุกคน หลง หลงลับแลเขาบอกว่าสุกจนงอมตูดฉีกแบบนี้แล้วก็ยังไม่ขมเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะว่ามันไม่ขมจริงๆหรือเปล่าและมันยังละมุนยังเหนียวนุ่มอร่อยจริงหรือเปล่า creamy creamy จริงหรือเปล่ามาพิสูจน์กันครับพี่เอาลูกนี้ด้วยครับ
ค่ะช่างเลยค่ะ
ตั้งเลยค่ะเห็นไหมซื้อซื้อเพิ่มตามสัญญาแล้วนะ
แปดขีด
แปดขีด
โอเคเดี๋ยวบวกเพิ่มลงไปได้เลยลูกนี้ขอฉีกเองนะฮะมา
ฉีกเองเลยลูกเนี้ย
พี่บวกเพิ่มเลยนะมาดูกันนะครับทุกคน หนึ่งสองสาม มาอ้าวไม่มีเลยฮะลูกนี้ขอคืนได้ไหม
อืม
<laughs> พี่
นี่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
บางภูมันก็เป็นรีบค่ะ มันก็ไม่ค่อย
โอ้หวานมาก
ยิ่งสุกยิ่งหวานพี่
อุ้ยหวานมากเลยอ่ะ
อืม มี
นี่ไงทำได้ดูดิ นี่รับสมัครพ่อค้าเพิ่มไหมครับ
<laughs>
<laughs> นี่โอ้ย โคตรน่ากินเลยทุกคนหวานละมุนมากครับ
โหฉีกง่ายเลยอ่ะ
มาโอ้ดูพูดิ
อุ้ยฝั่งนี้ก็มีอีกนะ
มีเหรอ เอานี่ไงนี่ เฮ้ยอย่างนี้ดีฉีกง่ายอ่ะมาชิมนะครับว่ามันจะขมจริงหรือเปล่านะฮะหวานละมุนหรือเปล่า
ฉีกฉีกง่าย
อ๋อสุกแล้วจะฉีกง่ายพูดได้เลยพูดได้เลยเดี๋ยวออกกล้องนะฮะมาดูเนื้อนะครับ อ๋อนี่สุกเนี่ยครีมมี่จัดเลยทุกคน นี่ฮะ
โหเม็ดเล็กมาก
อ่ะชิมนะถ้าขมถ้าขมคืนตังค์ได้ไหมครับได้เอ้อ่ะชิมหนึ่งสองสาม
ได้ค่ะ ผมคืนเลย
อร่อย ไม่มีขมเลยฮะ ไม่มีขมเลย แล้วหวานแบบหวานจัดๆเลยอะ ครีมมี่มากหวานมาก อืม มันแบบครีมจริงๆอ่ะมันครีมแบบไม่เคยกินทุเรียนที่มัน เนื้อครีมขนาดนี้ขนาดไหนเราเดี๋ยวหาว่าเราเวอร์เกินนะฮะให้ตากล้องชิมด้วยมาอ่ะให้ตากล้องช่วยยืนยันนะครับ โอ้โห หวานแบบ หวานคือหวานอะ
มันเหมือนกินครีมทุเรียนแล้วอ่ะ
เออ
มันไม่ได้แบบมันไม่ได้กินเนื้อทุเรียนอ่ะมันกินครีม
เหมือน กินไอติม
อืมเหมือนกินไอติมโหถ้าเอาไปแช่เย็นอ่ะ
ใช่ คุณน่าแช่ฟรีซนะ คุณน่าจะดีคือเนื้อเขาอะนะทุกคนมันจะมีความมันและครีมแบบว่าเหมือนเรากินมูสกิน
อืม
ครีมแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นกลิ่นทุเรียนเลยครับเหมือนกินไอศครีมกลิ่นทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย ดีมากอะ
เนี่ยถ้าเจอที่อื่นถ้าเป็นเนื้ออย่างเงี้ยก็คือแบบขมแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
แต่เนื้อขมเลย
ถ้าเป็นถ้าเป็น
ร้านนี้สุกจนเปลือกแตก
ถ้าเป็นทุเรียนพันธุ์อื่นมันจะขมพี่ ยิ่งเอ่อหมอนทองชะนีอย่างเงี้ยมันจะขม
อืมถ้าสุกเปลือกแตกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าลมมันเข้ามันก็ขมละ
อยากกินหลงลับแลของแท้ต้องมาที่
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ใช่ไหมใช่ไหมตัวเล็ก
นี่
ใช่ใช่ค่ะ
จริงไหม ใช่ค่ะ
ตาม
อ่า
ตาม
ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านปัทมาค่ะ
นี่ฮะร้านปัทมา
ค่ะ
มีส่งออนไลน์ไหมครับ
มีค่ะพี่พี่สาวส่งออนไลน์
มีค่ะ
โอเคสามารถติดต่อส่งออนไลน์ได้ถ้าอยากสั่งทางออนไลน์นี่ต้องค้นหา
เอ่อ
ช่องทางไหนได้บ้างครับ
เอ่อเฟซบุ๊กทางน้องไอรินทุเรียนซิ่งค่ะ
น้องไอรินทุเรียนซิ่ง
ค่ะ
โอเคนะครับทุกคนตามรีวิวแม็กมาได้นะอยากลองกินหลงลับแลส่วนนี้จะเป็นหมอนทอง
หมอนทอง
โอ้ยเนื้อสวยจังเลยอ่ะอันนี้หมอนทองปลูกที่ไหนครับ
ของที่นี่
หมอนทองที่นี่
ใช่
อ่ะหมอนทองที่นี่รสชาติจะต่างจากที่อื่นไหม
ต่างจ้ะพี่ ถ้าเอ่อมันจะไม่หวานจัดเหมือนของของทางเอ่อใต้
ต่าง งั้นต้องลองหมอนทองนี่ก็คือ
โอ้โห
มาเดี๋ยวขอลองเลยนะฮะ
เนื้อสวยมาก
หมอนทองนี่คือเขาปลูกกันได้แบบว่าทุกภาคของ
ปลูกปลูกหมดค่ะ
ทั่วประเทศ
แต่ละจังหวัด
แต่ละจังหวัดเขาก็จะมีรสชาติต่างกันนะฮะเรา confirm ว่าหมอนทองที่นี่รสชาติเป็นยังไงนะครับ
เอ่อเนื้อเอ่อมันจะมัน
มัน
ค่ะ ไม่หวานจัดเหมือนของทางใต้ ทางนี้เขาจะปลูกบนเขา
นี่ อื
ไม่แฉะเนื้อแห้งค่ะ
ม เนื้อจะแห้งนะฮะชืบ
เม็ดบาง
ตาย
เฮ้ย
เม็ดรีบค่ะพี่
เฮ้ยดูดูเม็ดฮะโอ้โหดูเนื้อดิ
เนื้อโคตรเยอะเลย
หืมทุกคนอันนี้หมอนทองนะฮะก็ยังไม่เคยกินหมอนทองอุตรดิตถ์เหมือนกันนะนะครับส่วนใหญ่เราจะกินกันของจันทร์เนาะหรือทุเรียนใต้ไปเลยนะฮะถ้าเคยกินแปลกที่สุดก็คือทุเรียนภูเขาไฟ
ใช่ อืม
ใช่ไหมของเพชรบุรีใช่ป่ะอ่ะอันนี้หมอนทองอุตรดิตถ์ฮะชิมครับโหเออกลิ่นมันต่างกันมากเมื่อกี้กลิ่นกลิ่นหลงลับแลมันหอมมันหอมแบบบอกไม่ถูกนะว่าเป็นกลิ่นของทุเรียนอะไรส่วนอันนี้นะฮะเอ่อกลิ่นไม่ค่อยแรงเนื้อจะมันนะครับแล้วก็อร่อยอะอร่อยอร่อยจริงก็หมอนทองแหละแต่มัน
ใช่ใช่
มันหมอนบนภูเขาค่ะ
หมอนภูเขานะฮะเออไม่ใช่หมอนจันทร์นะฮะ
ถ้าเกิดว่า
<laughs> หมอนอยู่บนภูเขา
ถ้าเกิดว่าของทางใต้อะมันจะหวานจัด
อือหือ
ค่ะสุกแล้วมันจะหวานจัด ทางเนี้ยมันจะออกมันๆพี่
อืม
น่าจะเป็นเพราะสภาพอากาศด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อร่อยมากอ่ะใครอยากกินนะติดต่อเพจเขาได้เลยนะฮะหรือมาที่นี่เลยนะครับตรงนี้เขาเรียกที่ไหนนะครับ
เอ่อทางลงเขาพึงค่ะ
ทางลงเลยนะครับ
เขาพึงลงจาก
เขาพึง
เขาพึงบนแอร์นี่มา ร้านค้าแผงที่สองร้านที่สองเลย
มาจากแพร่นะครับกำลังมุ่งหน้าไป
ใช่ค่ะ พิษณุโลก
พิษณุโลกนะครับลงข่าวมาอยู่ซ้ายมือเลยนะครับร้านร้านปัทมานะฮะนี่ตามรีวิวแม็กมาได้เลยนะครับอ่ะนะฮะเอ่อก็คลิปนี้ขอบคุณนะฮะที่พี่เขาให้เราชิมฟรีนะฮะเดี๋ยวเรากลับกันเลย
เดี๋ยวโดนด่าอีก
<laughs> โดนโดนเปลือกทุเรียนขว้างตามนะอืมเนี่ยน้องเขาบอกติดตามเราอยู่นะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวลงรีวิวให้ทุกคนหมดนี่เราจ่ายไป
ค่ะ
หนึ่งพันยี่สิบบาท ได้กินหลงลิ่นลับแล
หลงลับแล
หลงลับแล
สามลูก
หลงลับแลนะฮะสามลูกกับหมอนทองอีกหนึ่งลูกหนึ่งพันยี่สิบบาทบอกเลยครับวันนี้ก็คืออ่าเขาเรียกอะไรนะ ร้อนในขึ้นแน่นอน <laughs> ขอบคุณนะครับทุเรียนอร่อยมากเลยขอบคุณครับขอบคุณครับขายดีๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วไป